ชมไปดูภาพบรรยากาศความสวยงามที่ปางอุ๋งจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันค่ะ บรรยากาศที่ปางอุ๋งจังหวัดแม่ฮ่องสอนตอนนี้นะคะ มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาสัมผัสอากาศหนาวกันอย่างคึกคักค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าวันนี้ที่ปางอุ๋งหมู่บ้านรวมไทยตำบลหนองหมอกจำแป่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ก็เป็นไปด้วยความคึกคักนะคะ มีนักท่องเที่ยวมาเก็บภาพความประทับใจ แสงยามเช้ากระทบกับผิวน้ำในทะเลสาบ ประกอบกับไอหมอกที่ลอยเหนือน้ำ รวมถึงมีนักท่องเที่ยวล่องแพชมหงส์ขาว นอกจากนี้ยังมีกุหลาบพันปีหลากสีให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูป พร้อมกับดงสนที่สวยงาม อุณหภูมิในเช้าวันนี้นะคะ อยู่ที่ 16 องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนบรรยากาศลานกางเต็นท์เมื่อคืนนี้นะครับมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์กว่า100เต็นท์ครับนักท่องเที่ยวก็ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากภาคกลางและภาคใต้โดยมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางด้วยรถตู้มาจากกรุงเทพมหานครเพื่อมาสัมผัสอากาศหนาวครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีร้านค้าสวัสดิการจำหน่ายของที่ระลึก อาหารเพื่อสุขภาพขนมขบเคี้ยวของปิ้งย่าง และที่ขาดไม่ได้ก็คือชุดหมูกระทะ และชุดชาบูให้กับบริการกับนักท่องเที่ยวได้ฟินกับบรรยากาศยามค่ำคืน และที่สำคัญก็ยังมีห้องน้ำห้องอาบน้ำแยกชายหญิงไว้ให้บริการกว่า 40 ห้องค่ะ